เรื่องราวดีๆเรียงร้อยเล่าให้กันฟัง คนเป็นร้อยเป็นพันแบ่งปันเรื่องมากมาย เรื่องราวหลากหลายเป็นแรงใจ ให้เราก้าวไกล เพื่อไปถึงฝัน เพื่อเป็นรางวัลชีวิต นี่คือรางวัลของชีวิต
และเวลาที่เจอท่านทุกๆ ครั้งนะฮะผมก็ต้องเจอรอยยิ้มซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวทุกๆ ครั้งนะครับ สวัสดีครับพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรนะครับ เจ้าของรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดีครับ
ไม่ได้พบกันสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
ครับเป็นไงบ้างครับยังหนุ่มเหมือนเดิมไหมฮะ
โอ้โห ยังเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเป็นหลานของยาย